คลิปนี้ชวนพวกเรามาพิจารณาข้อความในสองภาพครับ ภาพแรกเป็นภาพของ รองแม่ทัพภาคที่สองพลตรีณัฐศรีอินทร์ ในฐานะเป็นหัวหน้าทีมเจรจากัมพูชาให้สัมภาษณ์ไว้ คำพูดของรองแม่ทัพภาคที่สองนี้เป็นลักษณะที่ แสดงออกถึงว่าไม่อยากให้มีสงครามเราพูดถึงว่าผลกระทบที่จะเกิดจากสงครามหรือว่าการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชามีอะไรบ้างข้อความในภาพนี้มีมากมายนะครับผมจะพูดเฉพาะย่อๆครับ ท่านบอกว่าสิ่งสำคัญคือผมไม่อยากให้มีการปะทะเพราะการที่ทหารตายหนึ่งนายมันไม่ใช่เรื่องสนุกเพราะทหารหนึ่งคนต้องมีลูกเมียพ่อแม่คนที่อยู่ข้างหลังอีกหลายคน ถึงรบกันอย่างไร สุดท้ายก็ต้องมาคุยกันต้องมาเจรจาไม่ใช่ยุคโบราณที่ไปตีเอาบ้านเมืองแม้จะตียึดได้สุดท้ายองค์กรกลางหรือ ยู เอ็น ก็ต้องเข้ามาประเทศที่สามต้องเข้ามาเพื่อไกล่เกลี่ยต้องคุยกันอยู่ดี เลยถามว่าเราจะสูญเสียคนไปทำไม ถ้าสามารถใช้วิธีการอื่นทำให้เขาทำตามที่เราต้องการได้ สามารถชนะได้โดยไม่ต้องรบน่าจะดีกว่าอันนี้เป็นข้อความเป็นถ้อยคำของพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองพูดไว้แล้วชวนมาดูในภาพที่สองครับซึ่งจะเรียกว่าเป็นผลจากการที่ เกิดการปะทะกันหรือว่าการสู้รบกันระหว่างไทยกัมพูชาว่ารัฐบาลไทยประเทศไทยต้องสูญเสียอะไรบ้างครับสูญเสียบางอย่างมันไม่สามารถประเมินเป็นมูลค่าหรือว่าเป็นราคาเงินได้นะครับภาพที่สองนี้บอกว่าครม.เตรียมเคาะเยียวยาผู้เสียชีวิตเพิ่ม ประชาชนได้รายละแปดล้านบาททหารรายละสิบล้านบาทอันนี้คือความสูญเสียหรือว่าสิ่งที่ประเทศชาติเสียไปหลังจากมีการบาดเจ็บล้มตายไปอันนี้คือสิ่งที่ประเมินได้ครับประชาชนรายละแปดล้านบาทถามว่าเงินแปดล้านบาทมากมายแค่ไหนบางคนก็บอกว่าเงินแปดล้านบาทมันก็ซื้อชีวิตไม่ได้หรอกแต่เมื่อมันเกิดความสูญเสียแล้วรัฐบาลเข้ามาทำตรงนี้มามาดูแลมาบริหารจัดการตรงนี้ถามว่ามันก็คือสู่ความสูญเสียของประเทศชาติโดยส่วนรวมใช่ไหมส่วนทหารรายละสิบล้านบาทครับ ถามว่าเงินสิบล้านบาท คนที่ตายไปก็ไม่ได้ใช้ครับแล้วบางคนอาจจะมองว่ามันไม่คุ้มค่าด้วยซ้ำไปแต่นั่นคือความสูญเสียที่เกิดจากการสู้รบหรือว่าการปะทะกันนั่นแหละครับการที่พลตรีณัฐศรีอินทร์ออกมาพูดในลักษณะที่ว่าไม่อยากให้มีการสู้รบไม่อยากให้มีการปะทะกันผมว่ามันเป็นทางป้องกันที่ดีที่สุดที่จะไม่ให้เกิดความสูญเสียครับ และเมื่อมีความสูญเสียมันก็มีความสูญเสียอื่นๆตามมานั่นแหละครับอันนี้ยังไม่นับรวมถึงว่าบ้านเรือน ทรัพย์สินอื่นๆของประชาชนที่สูญเสียสูญหายไปด้วยเช่น